โทรมาขอเปลี่ยนใช่ไหม แต่เขาไม่ได้โทรมาให้ขอเปลี่ยนใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าสั่ง
น้องๆจากพระนครเหนือ
นะคะจะมีกิจกรรมเนาะจับฉลากค่ะ แล้วก็ถ้าได้ชื่อท่านใดที่ถ้าเกิดว่าได้ชื่อท่านใดที่สะสมสแตมป์ครบอะค่ะก็จะมีสิทธิ์ได้รับรางวัลด้วยนะคะ รางวัลเนี่ยค่ะก็มีหลายอย่างเลย แล้วก็แต่ว่ารางวัลที่ใหญ่ที่สุดอะค่ะจะเป็นลำโพงบลูทูธนะคะ
นะคะท่านก็ให้ความร่วมมือแล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมกับกิจกรรมของการอนุรักษ์นะคะประเพณีไทยนะคะเนาะก็หนึ่งอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งกิจกรรมนะคะ ได้ค่ะสามารถถามได้ทุกท่านเลยนะคะถามน้องๆได้ว่าไปต้นไม้จุดไหนเดี๋ยวน้องๆจะพาไปนะคะ แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ใส่เสื้อขาวพาเดินไปด้วยเนาะ นะ ระหว่างนี้ก็ พักผ่อนตามสบายค่ะ มีป้ายค่ะมีป้ายอยู่แล้วมีป้ายคือช่วยบอกเราทำกันที่มาดีมีโชว์ให้ทุกท่านดูอยู่แล้วว่าจุดไหนใครนำทีมไป นะ
จากโรงเรียนไทรน้อย จังหวัดนนทบุรี
นั้นนะคะเราก็คงอาจจะมีความรู้ว่า เอ๊ะไม้ผสมขี้เลื่อยออกมาได้รูปแบบแบบนี้แล้วเอามาใส่กรอบสวยๆแบบนี้ได้ยังไงนะคะเนาะแต่ว่าเรามีการจับรางวัลนะคะถ้าท่านอยู่ในถึงช่วงเย็นนะคะมีการสะสมแต้มแล้วนะคะมีการจับรางวัลแล้วนะคะผลิตภัณฑ์นี้นะคะจะได้กลับบ้านไปคือดูแล้วออร์แกนก็ยังเห็นเลยว่าผสมทรายขี้เลื่อยผสมทรายแล้วออกมาเป็นรูปร่างอย่างนี้ได้ยังไงสวยมากค่ะ
มีแค่บางซื่ออย่างเดียวนะ มีจากหลาย ๆ ที่มาก ๆ เลยที่ให้ความสนใจแล้วก็มาลงกิจกรรมเวิร์กช็อปกับเรานะคะ แล้วก็อย่างที่พี่ออร์แกนแจ้งอะค่ะว่า ผลิตภัณฑ์จากไม้อะค่ะ เราใช้ทั้งหมดเลย เราขี้เลื่อยหรืออะไรต่างๆ เราก็ไม่ได้ทิ้งเลยค่ะ เราเอามาทำทุกอย่างเป็นงานประดิษฐ์หรือว่าเป็นขนุนนะคะ ขอเชิญรับไปด้วยนะคะ แล้วก็พิธีเปิดของเราอะค่ะ จะเริ่มประมาณ 9 นาฬิกานะคะ
แล้วก็ใช้อุปกรณ์ของตัวเองทั้งหมด อันนั้นก็เป็นหนึ่งรางวัลใหญ่นะครับ คือจริงๆระหว่างที่ยังไม่เรียนทั้งหมดอย่างนี้ครับ เราพยายามหาของมาเติมให้เยอะ ระหว่างที่เราดำเนินการกิจกรรมเนี่ยอาจจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ น้องก็เลยเกริ่น
ใช่ แปลว่ารางวัลก็มีแบบไม่จำกัดเลยใช่ไหมคะ
ให้ลุ้น
มีเรื่อย
ก็มีเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นถ้าอยู่ไม่ถึงเย็นเนี่ย รับรองจะต้องเสียใจ
ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นก็สะสมสแตมป์ให้ครบ 16 นะคะ สะสมตาปังให้ครบ 16 ดวงนะคะ แล้วก็อยู่ด้วยกันจนถึงเย็นนะคะ จะได้มีสิทธิ์รับลุ้นรับรางวัลนะคะ เชื่อว่า ต้องถูกใจแน่ๆเลย
ขอบคุณนะคะ เมื่อกี้นะคะที่ท่านได้ยินเสียงนั้นคือคณะกรรมการย่าน
มากเลยค่ะ
ทราบไหมครับว่าล่าสุดเรา 19 คณะกรรมการย่านสร้างสรรค์ที่การไปประชุมรวมเนี่ยมีอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายมหาวิทยาลัย เชื่อไหมครับว่า เขามาถามย่านเราว่าสรุปว่าย่านบางโพเนี่ยทำ PR ประชาสัมพันธ์ไม่ได้จัดกิจกรรมใช่ไหม ผมงงเลยครับทำไมรู้ไหมครับ เพราะว่าเราทำคลิปประชาสัมพันธ์เยอะมากนะครับ ซึ่งจริงๆต้องขอขอบคุณเด็กๆที่นั่งอยู่ข้างหลังใส่เสื้อช็อปนะครับ เป็นคณะอาจารย์และก็นักศึกษาจากคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบ มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับเขาทำคลิป กิจกรรม แล้วก็เช่นเดียวกันในวันนี้เองเนี่ยในงานที่นั่งท่านนั่งอยู่เนี่ยเด็กๆก็จะ
คุณซ้ายมือก็คือคุณกล้วย
บรรยากาศของท่านในวันนี้
เป็นเจ้าหน้าที่ของชุมชนประชานฤมิตร
ก็จะได้
ก็เป็น
แล้วก็ไม่ใช่แค่ทำสื่อประชาสัมพันธ์นะคะ
กรรมการหลัก ของงานบางโพพันโพสครั้งนี้
น้องๆก็จะมาเป็นไกด์ในช่วงบ่ายให้เราด้วยนะคะถ้าเกิดว่า
ส่วนด้านขวา ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่จากทางเขต
แต่ละฐานเนาะเนื่องจากมีตั้ง 16ฐาน
บางซื่อ
กระจายกันอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ จะมีน้องๆเสื้อช็อปนะคะ พาไปที่ฐานต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นป้ายชื่อที่อยู่บนหน้าอกของท่านเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้องๆก็จะได้ดูว่าใครอยู่กลุ่มเดียวกันกับน้องๆแล้วน้องๆก็พาไปนะคะ เป็นขนุนนะคะ ขอเชิญรับไปด้วยนะคะ แล้วก็พิธีเปิดของเราอะค่ะ จะเริ่มประมาณ 9 นาฬิกานะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดสะสมสแตมป์ครบ 16 จุดนะคะมีสิทธิ์ได้ลุ้นรับ มากเลยค่ะ
ทราบไหมครับว่าล่าสุด 19 คณะกรรมการย่านสร้างสรรค์ที่การไปประชุมรวมเนี่ยมีอาจารย์ผู้ทรงคุณวุฒิจากหลายมหาวิทยาลัยเชื่อไหมครับว่า เขามาถามย่านเราว่าสรุปว่าย่านบางโพเนี่ยทำ PR ประชาสัมพันธ์ไม่ได้จัดกิจกรรมใช่ไหม ผมงงเลยครับทำไมรู้ไหมครับเพราะว่าเราทำคลิปประชาสัมพันธ์เยอะมากนะครับซึ่งจริงๆต้องขอขอบคุณเด็กๆที่นั่งอยู่ข้างหลังใส่เสื้อช็อปนะครับเป็นคณะอาจารย์และก็นักศึกษาจากคณะสถาปัตยกรรมและการออกแบบมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับเขาทำคลิป เยอะมาก กิจกรรมร้านค้าแล้วก็เช่นเดียวกันในวันนี้เองเนี่ยในขณะที่นั่งท่านนั่งอยู่เนี่ยเด็กๆก็จะมาเก็บ
คุณซ้ายมือก็คือคุณกล้วย
บรรยากาศของท่านในวันนี้
เป็นเจ้าหน้าที่ของชุมชนประชานฤมิตร
ก็จะได้
ก็เป็น
แล้วก็ไม่ใช่แค่ทำสื่อประชาสัมพันธ์นะคะ
กรรมการหลัก ของงานบางโพบางโพสครั้งนี้
น้องๆก็จะมาเป็นไกด์ในช่วงบ่ายให้เราด้วยนะคะถ้าเกิดว่า
ส่วนด้านขวา ก็จะเป็นเจ้าหน้าที่จากทางเขต
แต่ละฐานเนาะเนื่องจากมีตั้ง 16ฐาน
บางซื่อ
กระจายกันอยู่เต็มไปหมดเลยค่ะ จะมีน้องๆเสื้อช็อปนะคะ พาไปที่ฐานต่างๆนะคะ เพราะฉะนั้นป้ายชื่อที่อยู่บนหน้าอกของท่านเนี่ยสำคัญมากๆเลยค่ะ เพราะว่าน้องๆก็จะได้ดูว่าใครอยู่กลุ่มเดียวกันกับน้องๆแล้วน้องๆก็พาไปนะคะ
กรรมและการออกแบบมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าพระนครเหนือนะครับซึ่งเป็นกำลังสำคัญหลักนะครับในการทำกิจกรรมในวันนี้นะครับระหว่างรอเลยอยากจะให้อาจารย์เล่าอะไรเล็กๆแล้วก็อยากจะเชิญชวนให้ร่วมกิจกรรมนะครับนั้นขอรบกวนอาจารย์นะครับ
ค่ะ อยากจะทราบว่ามีใคร ได้ติดตาม IG บางโพบางโพสหรือยังคะ ถ้าสมมติว่าถ้ายังไม่ follow นะคะ ถ้ามีแอปพลิเคชัน IG หรือว่าในFacebook ก็ได้นะคะ search คำว่าบางโพบางโพสนะคะ เราจะมีอยู่ตรงนี้ค่ะ บางโพบางโพสนะคะ สามารถกด follow ได้ แล้วก็ วันนี้นะคะที่เห็นตาปั๊มอะค่ะ มันจะมีหน้าที่เป็นพาสปอร์ตใช่ไหมคะ ทุกคนอาจจะต้องเหมือนถ่ายรูปนิดนึงแบบจะเซลฟี่กับร้านค้าที่ อยู่ในรายการ16 ช่องข้างหลังนะคะ แล้วก็ แฮชแท็กของเรานะคะ ก็อันแรกก็จะเป็นบางโพบางโพสนะคะ ไม่ว่าจะเป็นภาษาไทยหรือว่าภาษาอังกฤษก็ได้นะคะ ทุกคนถ้า แฮชแท็กถ่ายรูปนะคะ ก็ให้เจ้าของร้าน บอกว่านี่นะคะโพสแล้วค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ยื่นให้เขาดูว่าเออนี่เราช่วยโปรโมทย่านให้เรานะคะ หรือว่าเราแบบถ่ายมีแมวแบบอย่างร้านสิริวโรก็มีแมว แมวลายวัว บางร้านก็เป็นแมวสีส้มอะไรเงี้ยคือแบบมันจะมีมุมน่ารักน่ารักแบบหลาย ๆ มุมอะค่ะ สามารถแบบในช่วงกิจกรรมตอนเย็นกันค่ะ แล้วก็ มีดนตรีด้วยนะคะ เรามีดนตรี
ลักษณ์และเป็นที่มาอย่างไรนะคะ ถึงเป็นออกแบบแกะสลักได้ไม่มีที่ไหนนะคะ ไม่มีที่ไหนเลยนะคะ ซุ้มประตูทางเข้าชุมชนประชานฤมิตถนนสายไม้บางโพที่เรามีกิจกรรมกันเดี๋ยวไว้ฟังด้วยกันนะคะ ส่วนจุดอีก6จุดต้องลงหน้างานแต่อาจจะไม่ได้ของเนาะไม่เป็นไรงั้นไปด้วยกันได้ค่ะ ใครไม่มีป้ายคือ walk in มานะคะ
ตอนนี้ขบวนเคลื่อนแล้วนะคะ
ค่ะนี่ไงคะ
เดินตามกันไปเลย
ไปกลุ่มใหญ่ด้วยกันเลยค่ะ วันนี้กลุ่มใหญ่ด้วยกัน
กิจกรรมวันนี้มีทั้งวันนะคะช่วงเช้าจะเป็นการบรรยายแล้วก็ชมการสาธิตนะคะ
เราก็จะเดินตามพวกเขาไป
นะคะไปที่โรงเลื่อยไม้เทียมนะคะเพื่อ
เดี๋ยวพี่เก่งจะเล่าให้ฟัง ผมจริงก็เลย อันนี้พูดเล่นนะครับ ปรากฏว่าวันนี้มันเลยกลายเป็นแดดนะครับแดดก็ดีกว่าฝนเข้ามาชิดๆเลยนะครับ เข้ามากันชิดๆเลยตอนนี้เดี๋ยวเราจะฟังบรรยายกันอยู่ตรงนี้ก่อนและเดี๋ยว 5 โมงเย็นใช่ไหมครับเอาช่วงนั้นไม่กลัวแล้วครับนะเราก็ใกล้เสร็จพิธีการนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเรา ทาง ผู้บรรยายนะครับซึ่งเป็นวิทยากรพิเศษของเราเป็นผู้บริหารของ โรงเลื่อยจักรไม้เจียงแห่งนี้นะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะได้แนะนำอีกครั้งหนึ่งก็จะพาเราเข้าไปชมด้านในนะครับซึ่ง ปกติไม่มีโรงเลื่อยที่ไหนที่เขาก็ไม่ให้ เข้าไปชมนะครับจริงๆแล้วท้ายสุดเป็นความลับทางธุรกิจทั้งนั้นนะครับสำนักงานเขตบางซื่อนะครับก็จะเห็นว่าทางสำนักงานเขตบางซื่อก็อาจจะท่านก็จะใส่เสื้อขาวเพื่อให้เห็นนิดนึงแต่พวกเราเนี่ยอาจจะเป็นเสื้อกรมท่าดำอะไรเนี่ยนะครับเป็นผู้ประกอบการหมดแล้วช่วยกันทำ ช่วยกันทำ คิดว่าน่าจะพร้อมแล้วใช่ไหมครับขอสัญญาณด้วยครับ พร้อมแล้วถ้าอย่างนั้นเพื่อไม่ให้การเป็นการเสียเวลานะครับ ในระหว่างบรรยายอนุญาตให้ท่านนั่งกระจายอยู่ได้แต่ว่าอย่างไรเดี๋ยวจะต้องมีการ
มหานครเมืองอ่ะมันเจริญเติบโตขึ้นนะครับ ก็กระทรวงรัฐบาลก็ให้ออกมาอยู่ด้านนอกครับ เราก็มาเลือกย่านบางโพเนื่องจากสาเหตุก็คือ ค่าใช้จ่ายที่ต่ำแล้วก็สะดวก ไหนก่อน แต่ตอนนี้ วัตถุดิบเนี่ยมันจะมีที่เราเห็นอยู่ประมาณนี้แล้วนะครับ ในปัจจุบันเนี้ย โรงเลื่อยก็ประสบกับปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบนะครับ เนื่องจาก พม่าเนี่ยจะไม่ส่งออกไม้ซุงแล้ว ดังนั้นนะครับ เมื่อเราเลื่อยไปเนี่ยมันก็จะหมดไปหมดไปไม่มีของใหม่มาเติมนะครับ อ๋อคนละครับอันนั้นมันจะคนละแบบอันนั้นจะเป็นต้นเล็กครับเป็นไม้สวนป่าซึ่งอันนี้มันเป็นเรียกว่าป่าธรรมชาติมันจะอายุมากกว่าครับและ ข้อแตกต่างก็คือไม้พวกธรรมชาติเนี่ย เวลาเขาตัดก็จะต้องมีอายุที่แบบท่อนมันจะใหญ่แต่ไม้สวนป่าเนี่ยมันจะมีอายุที่น้อยเล็กดังนั้นมันจะมีกระพี้เยอะ เนื้อไม้อ่ะมันจะไม่มีความแข็งคุณภาพจะสู้ไม่ได้เพราะยังเป็นเปลือกอยู่ฮะใช่เราก็ต้องไปขออนุญาตหรือว่าประสานงานกันเพื่อจะนำเข้ามา
อันนี้ต้น
ต้นทางจากพม่าครับ
มันลงเจ้าพระยาตรงไหน
ลงแถวสะพานแขวนครับ
ฮะ
สะพานแขวนพระรามเก้าครับ ปากแม่น้ำ
ใส่เรือมาหรือว่านั่ง
ใส่เรือมาครับแล้วก็เดินสมุทรมาใช่ไหมครับจากใต้มาพอมาถึงปากแม่น้ำพระรามเก้าเนี่ยครับเราก็จับท่อนทีละท่อนเรือก็จะมีเครนยกลงน้ำทิ้งลงน้ำครับเมื่อทิ้งลงน้ำปุ๊บมันก็จะลอยในน้ำเราก็ ผูกเป็นแพใช่ครับเพื่อลากจูงมาก็เรือลากจูงเข้ามา
ใช้ตรงบางโพเข้าตรงนี้ตรงกรมธนาตรงกรมธนาธิการ